ถ้าคุณคิดว่าถั่งเช่าทุกที่เหมือนกันหมดเวลาที่เลือกซื้อ
จะดูเฉพาะมาตรฐานการแปรรูป GMP และหมายเลขอย.และดูในเรื่องของราคาเปรียบเทียบ เพื่อที่ให้ได้สินค้าที่ราคาถูกเพราะคิดว่าคุ้มค่ากว่า ถ้าคุณคิดแบบนี้ผมจะบอกคุณว่าคุณคิดผิดคุณคิดผิดคุณคิดผิดครับณปัจจุบันนี้นะครับมีหลายๆบริษัทนะครับที่นำเข้าวัตถุดิบราคาถูกจากจีนนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ถั่งเช่าเพื่อนำมาขายแข่งขันกันในเรื่องของราคานะครับถั่งเช่าที่ขายกันในประเทศนั้นนะครับก็มีทั้งแบบมีคุณภาพ แล้วก็มีแบบด้อยคุณภาพ แล้วแต่ว่าบริษัทไหนจะเลือกนำเข้าแบบไหนเข้ามานะครับถ้าเป็นการเพาะเลี้ยงในจีนที่นิยมนำเข้ากันมาตอนนี้นะครับมันก็จะมีการเพาะเลี้ยงอยู่สองระบบคือระบบปิด GMP ซึ่งเป็นโรงงานใหญ่ซึ่งวัตถุดิบในประเภทนี้ก็จะมีราคาสูงอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นถั่งเช่าสีทองที่เพาะเลี้ยงโดยเกษตรกรชาวบ้านทั่วๆไปนะครับน้ำที่ใช้ในการเพาะเลี้ยงก็จะเป็นน้ำตามลำธารต่างๆซึ่งมันมีโลหะหนักแล้วก็สารเคมีทางการเกษตรปนเปื้อนเป็นจำนวนมากนะทางการจีนนะครับมีการสุ่มตรวจผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเกี่ยวกับถั่งเช่าสีทองในประเทศจีนนะครับพบว่ามีการปนเปื้อนของโลหะหนักแล้วก็สารเคมีทางการเกษตรตกค้างเป็นจำนวนมากแต่มีบางบริษัทของไทยเราครับที่ไปนำเข้าถั่งเช่าที่มีการถอดถอนจากประเทศจีนนะครับนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ให้กับคนไทยนะครับจะเห็นได้ชัดที่ขายกันอยู่ตอนนี้ก็จะมีหลายๆแห่งนะครับตามเว็บดังๆที่เกี่ยวกับการขายของเป็นถั่งเช่าอบแห้งสำหรับชงชาต่างๆนะครับที่ราคาถูกๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นถั่งเช่าที่มาจากจีนนะครับเป็นถั่งเช่าที่เขาเพาะเลี้ยงตามธรรมชาตินะครับเป็นการเพาะเลี้ยงในระบบเปิดทั่วไปนะครับจะไม่เหมือนของไทยเราของไทยเรานี่จะเพาะเลี้ยงในขวดโหลนะครับในการเลือกซื้อถั่งเช่าเพื่อให้ได้คุณภาพสูงสุดนั้นควรคำนึงถึงเรื่องใดบ้างนะครับควรจะคำนึงในเรื่องของคุณภาพของวัตถุดิบที่นำมาแปรรูปนะครับไม่ใช่มองแค่ว่าแปรรูปโดยโรงงาน GMP มีหมายเลขอย.รองรับอย่างเดียวพอนะครับในเรื่องของคุณภาพของถั่งเช่าเราจะดูจากไหนนะครับหนึ่งนะครับดูจากมาตรฐานการเพาะเลี้ยงนะครับในเรื่องของมาตรฐานการเพาะเลี้ยงเนี่ยควรจะมีนะครับเพราะว่าถั่งเช่าเนี่ยเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรแบบหนึ่งนะครับควรจะมีมาตรฐานในการเพาะเลี้ยงนะครับไทยของเราก็จะมีผู้เพาะเลี้ยงถั่งเช่าสีทองอยู่จำนวนหนึ่งนะครับถ้าเทียบสัดส่วนทางการตลาดแล้วผู้ที่เป็นผู้เพาะเลี้ยงโดยตรงเนี่ยจะมีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการซื้อขายถั่งเช่าภายในประเทศนะครับที่เหลือก็จะเป็นแบรนด์ดังๆแบรนด์ใหญ่ๆไปซะส่วนใหญ่ครับ ในเรื่องของกระบวนการเพาะเลี้ยงควรจะมีมาตรฐานการเพาะเลี้ยงที่ดีนะครับหรือที่เรียกว่า จี เอ พี นะครับหรือไม่ก็ถ้าต้องการมาตรฐานที่สูงกว่านั้นก็จะเป็นมาตรฐานออร์แกนิกนะครับอย่างในไทยของเราก็จะมีมาตรฐาน Organic Thailand นะครับในไทยของเราก็จะมีผู้เพาะเลี้ยงหลายๆเจ้านะครับที่ได้รับมาตรฐาน Organic Thailand นะครับซึ่งในเรื่องของมาตรฐานการเพาะนั้นนะฮะถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในเรื่องของการเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพนะครับสองนะครับจะเป็นในเรื่องของค่าสารออกฤทธิ์ทางยานะครับค่าสารออกฤทธิ์ทางยานั้นนะครับในถั่งเช่าจะมีสารอยู่ตัวหนึ่งชื่อว่าสารคอไดเซปินนะครับในการเลือกซื้อถั่งเช่าควรจะดูค่าความเข้มข้นของสารตัวนี้เป็นหลักนะครับเพราะว่าณปัจจุบันนี้นะครับมีหลายๆเจ้านะครับที่นำเข้าวัตถุดิบที่ราคาถูกนะครับแต่ค่าสารคอไดเซปินน้อยมากนะครับในเรื่องของค่าสารคอไดเซปินนั้นนะครับต่อหนึ่งแคปซูลนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับไม่ใช่ดูแค่ปริมาณถั่งเช่าว่ามีปริมาณกี่มิลลิกรัมต่อแคปซูลนะครับเราต้องดูในเรื่องของค่าความเข้มข้นของสารคอไดเซปินนี้ด้วยนะครับ ส่วนข้อ สาม ก็คือมาตรฐานการแปรรูปแล้วก็หมายเลขอย.รองรับเพื่อให้ผู้บริโภคนะครับเกิดความมั่นใจในตัวสินค้านั้นควรจะมีการแปรรูปโดยโรงงาน GMP มีหมายเลขอย.รองรับสามารถตรวจสอบได้นะครับสรุปนะครับการเลือกซื้อถั่งเช่าเพื่อให้ได้ถั่งเช่าที่มีคุณภาพสูงที่สุดนั้นนะครับควรจะดูองค์ประกอบ สาม องค์ประกอบนี้นะครับเป็นหลักในการพิจารณานะครับหนึ่งนะครับควรจะมีมาตรฐานการเพาะเลี้ยงที่ดีนะครับสองมีค่าสารออกฤทธิ์ทางยาในปริมาณที่สูงนะครับสามคือแปรรูปโดยโรงงาน GMP แล้วก็มีหมายเลขอย.รองรับนะครับหวังว่าวิดีโอนี้นะครับคงเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับผมเอกถั่งเช่าสันแพงสวัสดีครับ